ที ทู อาร์ Leadership Academy รุ่นที่ สอง บ้านหลังที่ สี่ พร้อมไม่พร้อม ทุกคนพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมใช่ไหมคะ
พร้อม
อ่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ คนที่เป็นเพื่อนกับคนกลุ่มนี้นะคะ ที่เรานะคะมีร่วมกันทั้งหมด สิบห้า ครอบครัวด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากภคพรน้องมีฟ้า ทักทายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านหลังที่สี่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว้าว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 
อ่า แล้วก็พี่ทองคำค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทองคำ
สวัสดีค่ะ บ้านหลังที่สี่ครูมิน TikTok แล้วก็ครูบี TikTok ค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
บอกแล้วว่ากำลังเริ่ม เมื่อกี้ไม่เริ่ม ไม่เริ่มก็รีบต้องรีบโทรทำรีบโทรแล้ว
อ่าแล้วก็พี่อ้วน พี่หญิงอ้วนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หญิงอ้วนบ้านหลังที่สี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่อิ๋วพร้อมไหมคะพี่อิ๋ว
หมด
พร้อม
มันกล้องมันกล้องอยู่
สวัสดี บ้านหลังที่สี่ค่ะ ครูมิ้น TikTok ทีวี และครูบีบีนาริน อินชูค่ะ
อ่า แล้วก็
โอ้
อ่ะพี่พรวีพร้อมไหมคะพี่พรวี ทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
พร้อมสวัสดีทุกคนค่ะ ขอพระเจ้าเสริมงานทุกคนนะคะ เกิดผลเกิดพรทุกช่องทางค่ะ ทุกท่านค่ะ
โอเค
ทะลุทะลวงทุกเหตุผลค่ะสวัสดีค่ะ
ครูแพงพร้อมหรือเปล่าครูแพง
พร้อมค่ะ ขอบคุณครูมิน TikTok ทีวี ครูบีด้วยค่ะ
โอเค
มาจากบ้านเลขที่สี่สู้สู้สู้
อ่ะ อ่าคุณพี่แจ้พร้อมไหมคะพี่แจ้
พร้อมค่ะ พี่แจ๊พร้อมค่ะ มาจากบ้านหลังที่บ้านเลขที่สี่ค่ะ
อ่ะพี่อ้อสวัสดีทักทายเพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค
หอมบ้านเลขที่สี่ครูมิน TikTok ทีวีค่ะ
อ่ะพี่ทิน เปิดไมค์ค่ะพี่ทินพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเค
ครับครูมิน TikTok และครูบี TikTok ครับผม
โอเค ยาย่าพร้อมไหมยาย่า
เอ็ม
เอ็มซี
พร้อมค่ะ มาจากบ้านหลังที่สี่ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณโค้ชครูทุกๆท่านเลยค่ะ
โอเค พี่ต้อย พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะพี่ต้อย
พร้อมค่ะ จากบ้านหลังที่สี่นะคะ ต้อยมนัสพรสิงห์ทองต้องขอขอบคุณนะคะ เอมรอนโค้ชครูมิตรคุณสุมารีแซ่หมู่และครูพี่เลี้ยงนะคะ โค้ชครูบีซับฝ่ายนารินอินชูค่ะ
อ่า พี่บวรพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ จากบ้านเลขที่สี่ครูมิ TikTok ทีวีครูบี ครับ
โอเคครูดำพร้อมไหมครูดำ <laughs> ยังไม่เห็นหน้านะอ่ะอ่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ไม่เห็นหน้าโชว์มาเลยเออเข้ามาหน่อยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
นี้เราบ้านเลขที่สี่นะครับ โดยผู้นำโค้ชครูมิ้นและครูบีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคอ่ะมาครูบีนรีนพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะแม่บ้าน
พร้อมค่ะ บ้านเลขที่สี่พร้อมค่ะ ครูบี TikTok ที วี และครูมิ้น TikTok ที วี พร้อมค่ะ ไป
โอเคนะคะส่วนส่วนครูมิ้นนะคะ พร้อมมากเลยลูกๆครูมิ้นน่ารักทุกคนเห็นไหมคะ เราวันนี้จะมาในชุดธีมสีดำกับคฤหาสน์หลังโต บ้านหลังที่สี่และเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ได้รับคลิปนี้จากพวกเราทุกคนนะคะ ให้มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะว่านี่เป็นการออดิชั่นรอบที่สองของพวกเราด้วยกันนะคะ ก็จะมีเอ่อ เอ็ม ซี ยาย่าของเรานะคะเปิดใจพี่อ้อของเรานะคะ แล้วก็จะมีพูดแผนนะคะโดยพี่อิ๋วของเรานะคะ แล้วก็จะมีการเปิดแอปด้วยภัคพรของเรา แล้วก็จะมีการแสดงละครด้วยพี่ทีนอ่าพี่เอ่อพรวีนะคะแล้วก็เอ่อพี่
บวร
เอ่อพี่บวรนะคะ
บวร
ซึ่งเอ่อจะนำทีมครูพี่เลี้ยงทั้งทีมที่เมื่อกี้ทักทายกันเข้ามาแล้วด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ คือความพร้อมที่พวกเราทุกคนจัดสรรมาแล้วนะคะ ที่เหลือนะเราเราทำดีที่สุดแล้วที่เหลืออยู่ที่ว่าวางใจและให้จักรวาลจัดสรรและเพื่อนๆทุกคนนะที่อยากจะพัฒนาตัวเอง สอนทักษะการพูดการฟังการเล่าเรื่อง หรือการตัดต่อคลิป หรือการที่จะมาเป็นวิทยากรหน้าไลฟ์แบบนี้นะคะ พิมพ์ว่าสนใจมาได้เลย และถ้าใครที่ได้รับคลิปนี้นะคะ แล้วได้รับลิงก์คำเชิญเข้ามาทำตามลิงก์กดเข้ามาเพื่อมาเอ่อเขาเรียกว่าให้กำลังใจทีมพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันในตอน สิบโมงนะคะ นัดเจอกันทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย